วันนี้ก็ มารับต้น อะไร วันนี้ก็มารับต้นสับปะรดนะคะ จากครอบครัวพลายวันชัยนะคะวันนี้สาธุบุญกับคุณแม่เทนเทนด้วยนะคะ ที่เมตตาสร้อยเพชรนะคะ วันนี้มีสับปะรดหนึ่งกองนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวพังสร้อยเพชรนะคะ ก็ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ วันนี้ก็ดีใจค่ะ ได้ต้นสับปะรดไปให้สร้อยเพชรได้ทานนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะ แล้วก็มีคุณอาเล็กด้วยนะคะ เมตตาขนมจีนนะคะ ให้กับครอบครัวพังสร้อยเพชร2 กิโลนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ กับแม่พระใจดีทั้งสองท่านเลยนะ คุณแม่เทนเทน เมตตาสับปะรดกับกล้วยนะคะ แล้วก็คุณอาเล็กเมตตาขนมจีนน้ำยานะคะ2 กิโลนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้านะคะ คิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกๆประการนะคะกราบขอบพระคุณที่เมตตาช้างตกงานนะคะ ในวันนี้ให้ได้ทาน สับปะรดนะคะ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวพี่พายวันชัยด้วยนะคะ ที่ เป็นสะพานบุญให้นะคะ วันนี้ก็สาธุบุญนะคะ กับผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านเลยนะคะ คุณแม่เทนเทน แล้วก็คุณอาเล็กนะคะ วันนี้สร้อยเพชรจะดีใจนะคะ <laughs> มีต้นสับปะรดทานแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็หายากๆนะคะ ก็มีอย่างเดียวก็คือสับปะรดนะคะ ที่ ให้น้องได้ทานช่วงหน้าแล้งนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่รักและเมตตานะคะ ครอบครัวพังสร้อยเพชรนะคะ ก็ขอให้อยู่เป็นกำลังใจให้ชาวช้างนะคะ แบบนี้ไปนานๆนะคะ พี่วันชัยก็ช่วยนะคะ <laughs> ช่วยขึ้นนะคะ ก็ชาวช้างก็ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่กองเองนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13กองนะคะที่ยังไม่มาเอานะคะ ก็น่าจะทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ